ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Doctor Tony Medical Center ที่พร้อมดูแลทุกท่านในเรื่องความงามและผิวพรรณด้วยอุปกรณ์ครบครันทันสมัยดูแลทุกท่าน ด้วยคุณหมอผู้มากทั้งฝีมือและประสบการณ์ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายที่ตั้งของคลินิก จากสนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินดอนเมือง มายังคลินิกของเราค่ะ Doctor Tony Medical Center ตั้งอยู่ที่ 3/76 ถนนประดิษฐ์มนูธรรมเขตลาดพร้าวกรุงเทพ โดยถนนด้านหน้าคลินิก คือถนนซอยประดิษฐ์มนูธรรม 15 ที่เข้ามาจากถนนประดิษฐ์มนูธรรม หรือเลียบด่วนรามอินทรา ประมาณ 100 เมตร ถนนเส้นนี้ยังเชื่อมกับถนนนาคนิวาส โดยเข้ามาจากซอยนาคนิวาส 16 ประมาณ 1 กิโลเมตร ข้างห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ สำหรับคนไข้ที่เดินทางโดยเครื่องบินสามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นรถลีมูซีน แกร็บคาร์ หรือจุดขึ้นแท็กซี่ได้ดังนี้ แกร็บคาร์ สามารถเข้าแอปพลิเคชัน Grab เลือกเดินทาง โดยขั้นตอนนี้ให้ระบุจุดหมายปลายทางเป็น Doctor Tony Medical Center สถานที่จะแสดงอัตโนมัติขณะพิมพ์ จุดรับให้ระบุเป็นท่าอากาศยานดอนเมือง อาคารผู้โดยสาร 2 ขาออก ทางออก 14 หรือทางออกใกล้เคียง สำหรับอัตราค่าโดยสารคิดตามจริงที่ระบุในแอป เดินทางด้วยรถแท็กซี่ เมื่อเดินผ่านประตูทางออกขาเข้าภายในประเทศ เลี้ยวขวามา จะพบห้องพักรอผู้โดยสารรถแท็กซี่ กดรับบัตรคิวเพื่อรอเรียก โดยสังเกตที่ป้ายแสดงลำดับที่ และเดินเข้าไปตามช่องทางที่ปรากฏ สำหรับอัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่ คิดค่าโดยสารตามที่ปรากฏในมิเตอร์ บวกเงินเพิ่มพิเศษ 50 บาท ให้แก่ผู้ขับขี่ สนามบินสุวรรณภูมิ ลีมูซีน เมื่อเดินผ่านประตูทางออกขาเข้าภายในประเทศ เคาน์เตอร์ลีมูซีนจะอยู่ด้านหน้า ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งใช้บริการโดยระบุสถานที่ส่งคือ Doctor Tony Medical Center ซอยประดิษฐ์มนูธรรม 15 ถนนประดิษฐ์มนูธรรม เขตลาดพร้าว กรุงเทพ แกร็บคาร์ โดยขั้นตอนนี้ให้ระบุจุดหมายปลายทางเป็น Doctor Tony Medical Center สถานที่จะแสดงอัตโนมัติขณะพิมพ์ สำหรับอัตราค่าโดยสารคิดตามจริงที่ระบุในแอป เดินทางด้วยรถแท็กซี่ เมื่อเดินผ่านประตูทางออกขาเข้าภายในประเทศ เดินลงบันไดเลื่อน หรือลิฟท์ที่ชั้นหนึ่ง บริเวณหน้าอาคารผู้โดยสาร แถวประตูทางเข้าออก 3 4 7 และ 8 สำหรับอัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่ คิดค่าโดยสารตามที่ปรากฏในมิเตอร์ บวกเงินเพิ่มพิเศษ 50 บาท ให้แก่ผู้ขับขี่ และหากคนไข้อยากสอบถามข้อมูลเส้นทางเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 061-896-6645 ทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ